ตอนนี้ก็จะขอเล่าการรักษาสายตาบนกระจกตาเนี่ยสามวิธี แล้วก็จะเล่าข้อดีข้อเสียที่พวกเราอยากรู้กัน PRK มีข้อดีคือเมื่อเราทำแล้วเนี่ยกระจกตาจะยังมีความแข็งแรงอยู่เยอะเลย เพราะว่าไม่ได้เกิดการเปิดฝากระจกตาขึ้นเลย เพราะฉะนั้นในคนที่มีความเสี่ยงที่กระจกตาจะเกิดความไม่แข็งแรง ก็จะอยากให้ทำวิธีที่ชื่อ PRK แต่อย่างที่เราทราบ PRK นั้นมีการขูดผิวกระจกตาด้านบน และทำให้เกิดแผล จึงมีความเจ็บอยู่หลายวัน เนื่องจากว่าเราจะต้องรักษาแผลที่เป็นแผลที่ลักษณะเป็นแผลถลอกนะคะ ก็เลยจะมีความเจ็บ นี่คือข้อเสีย นอกจากเจ็บแล้ว กว่าจะเห็นชัดใช้เวลานานกว่าวิธีอื่นๆ บางคนบอกว่า สอง สัปดาห์ก็ยังไม่ชัด บางคนใช้เวลาถึง สาม สัปดาห์ คือช่วงแรกๆเห็นพอใช้ได้ แต่ว่าก็กว่าจะชัดนั้นใช้เวลานะคะ ส่วนวิธีเลสิกใบมีดหรือ SBK นั้นเนี่ย ข้อดีคือทำได้ง่าย เป็นวิธีที่เป็นที่นิยมในปัจจุบัน วันรุ่งขึ้นที่สำคัญคือจะเกิดความชัดได้เร็ว เวลาที่เราได้ยินไข้ที่บอกว่าทำแล้ววันรุ่งขึ้นเห็นชัดเลยทันที ให้เดาได้เลยว่าน่าจะเป็นวิธีของใบมีดหรือ SBK แล้ว SBK มีข้อเสียไหม มี เนื่องจากว่าเครื่องแยกชั้นกระจกตาเนี่ยมันเป็นเหมือนมอเตอร์ เพราะฉะนั้นมอเตอร์ก็อาจจะมีความเสี่ยงที่สมมุติว่าถ้ากระจกตามีความโค้งมากๆ เวลาตัดเนี่ยก็อาจจะมีรูตรงกลางที่เรียกว่า button hole ได้ หรือถ้ากระจกตาแบนมากๆ การตัดด้วยใบมีดก็อาจจะทำให้เกิดการเกิด free cap ได้ หรือเครื่องไม้เครื่องมือเองมันก็อาจจะมีการสะดุดได้ ซึ่งถ้าเกิดการสะดุดเนี่ยเรายังทำต่อไม่ได้ทันที เราอาจจะต้องรอถึงประมาณ หก เดือน เพราะฉะนั้นการทำเลสิกใบมีดเนี่ยถ้าเกิดการติดขัดหรือมีปัญหาต้องรอ ก็เลยเกิดการที่จะคิดวิธีที่จะปิดจุดรั่วข้อเสียของการใช้ใบมีดขึ้นมา นั่นก็คือเลเซอร์ที่เรียกว่า Femtosecond Laser LASIK ซึ่งมีข้อดีก็คือว่าไม่ว่าจะทำให้เกิดการสะดุดของการเปิดฝากระจกตายังไงก็ตาม เราสามารถทำต่อได้ รอแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำต่อได้เลย การรักษาสายตาจบได้ในวันนั้นอย่างแน่นอน ข้อเสียของ Femto มีเรื่องเดียวเองก็คือความรู้สึกที่อาจจะไม่สบายตาในคืนแรก มีน้ำตาไหลเยอะ มีความระคายเคืองมาก แต่พอวันรุ่งขึ้นก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้วก็สบายขึ้นอย่างอย่างรวดเร็ว ส่วน ReLEx Smile ข้อดีก็คือว่าแผลเล็กให้ความแข็งแรงเยอะเหมาะกับคนสายตาสั้นที่สายตาสั้นเยอะเหมาะกับคนที่มีตาแห้งด้วยความที่แผลเล็กนั้นรบกวนเส้นประสาทตาน้อยอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่มีโอกาสที่จะเห็นแสงจ้าในเวลากลางคืนก็มีการศึกษาว่าการทำ ReLEx Smile นั้นทำให้เกิดแสงจ้าในเวลากลางคืนน้อยกว่าวิธีอื่น ข้อเสียของ ReLEx Smile มีนิดหน่อยตรงที่ว่าการหายของแผลขึ้นกับแต่ละบุคคล และบางครั้งเนี่ย ความรู้สึกที่ชัดเนี่ยมันช้ากว่าวิธีอื่นเพราะว่าอย่างวันแรกเนี่ยเราก็อาจจะเห็นหมอกก่อนละหมอกที่เหมือนแว่นหรือคอนแทคเลนส์ที่ไม่ค่อยสะอาดอยู่ สามสี่ วันจากนั้นก็ค่อยๆดีขึ้นไปตามลำดับจนถึงประมาณหกสัปดาห์ค่าสายตาถึงจะเริ่มนิ่ง ReLEx Smile อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ใจร้อนอยากจะใช้สายตาเร็วและนี่คือข้อดีและข้อเสียของแต่ละวิธีที่คุณถามมาค่ะ